เอองานนะครับ วัดสุพรรณศรีไอ้ศรีสุพรรณครับผมพูดผิดอ่ะตอนนี้ก็บรรยากาศ งานที่นี่ ก็คือ เป็นบรรยากาศของ หมอรำนะครับหมอลำหมอลำมาเปิดการแสดงอยู่ที่นี่นะครับผมที่วัด ศรีสุพรรณอ่ะ หน้ามืดนะเดี๋ยวไปตรงหน้าสว่างหน่อยอ่ะ ขอแสงสว่างนะครับ มา ที่วัดศรีสุพรรณนะครับผมเนื่องจากวันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองของการสร้างเจดีย์นะครับผมแล้วก็สมโภช อุโบสถด้วยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างจะคึกคักมากขนาดไหนโอ้โหแต่ยอมรับจริงๆว่าตอนนี้ร้านค้าต่างๆนี่เฮ้ย แม่ค้าบรรดาแม่ค้ายิ้มกันหวานฉ่ำเลยทีเดียวนะไปดูกันครับผม อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราบริจาคก่อนนะ ขั้นแรกคือบริจาคก่อนนะ โอ้โห เมื่อวานนี้มาผิดวันครับผม
อ๋อค่ะ
เมื่อวานนี้มาผิดวันนึก
เมื่อวานนี้มาก็บวชชีพราหมณ์ไงคะ
นึกว่า นึกว่าไอ้นั่น
มาเลยครับมาเลย
นึกว่ามีหมอลำก็เลยมาเมื่อวานนี้ ครับผมขอบคุณครับผม อ่าบรรยากาศวันนี้ก็หมอรำมาแล้วนะ บรรยากาศหมอลำมาอ่า อีสานนครศิลป์โอ้โห เวทีใหญ่ เบิ่มเทิมเลยนะครับผม อ่ามาแล้วนะครับอีสานนครศิลป์นะครับผม อ่ะบรรยากาศวันนี้นะ งานเฉลิมฉลองโบสถ์นะครับโบสถ์ใหม่เออไม่ใช่โบสถ์ใหม่สิ โบสถ์เก่าแล้วแต่ว่าเจดีย์นี้เป็นเจดีย์ใหม่นะ โอ้โห สวยงามมากเลยทีเดียว คนมาร่วมงานกัน เยอะเลยโอ้โห จับจองพื้นที่กันแล้วนะ โอ้โหใหญ่มโหฬารมากเลยนี่เป็นครั้งแรกของการ มาถ่ายหมอลำคณะอีสานนครศิลป์นะครับผม โอ้บรรยากาศ ใหญ่มากเลย น้อง โอ้แม่บอก มากันแล้วนะครับเริ่มมาจับจองเสื่อสังเกตจากเสื่อนะ โอ้โหแม่นอนหลับสบายเลยนอนเฝ้าหมอลำเลยนะ อ่า
อ่ามาเด้อมาผัดทำบุญพระป่าลอยฟ้า
นอนรอหมอลำเลย
เงินพระทองเสียงสีดอก
อากาศค่อนข้างจะร้อนนะ
ผิดบังบอพะยัง
โอ้โหอากาศร้อนเนาะแม่เนาะ
อ่าขอเชิญญาติโยมมาร่วมบุญกันบุญพระป่าลอยฟ้าทางนี้เด้อ
โอ้โห มาจากไหนกันบ้างครับคุณแม่ มาจากไสกันมาจากไสกัน
โมทนาบุญเด้อยังรอศรัทธาจาก
โอ้
พี่คนสวยมาอีกแล้วนี่คนสวยแห่งโคกศรีสุพรรณ
มาจองแต่เว้นเนี่ย อ่าแฟนพันธุ์แท้อีสานนครศิลป์ใช่ไหมครับผม
อ่าเดินทางมาร่วมบุญเป็น
อ่าฮะ
ฟ้าในวันนี้เนาะมาร่วมบุญกุศลทอดพระป่าลอยฟ้า
นี่ครับ มากินข้าวกินปลาอยู่นี่เลยนะ
อาจเขียนจารึกชื่อในกระดาษแล้วนั้น
อ่า โอ้ยโอ้ยกินเบียร์เลยคุณแม่
เงินใส่ในถุงพลาสติกแล้วเขามีกระดาษรายชื่อพระคุณเจ้าจะอ่านรายชื่อบอกบุญให้กับพี่น้องให้กับเทวดาฟ้าดินได้รับทราบเนาะโอ้ยอนุโมทนาบุญเนาะขอ
ห้ามออกสื่อครับผม ครับผม อ่ะ บรรยากาศวันนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะคึกคักเป็นพิเศษเลยนะ อ่า เริ่มมาจับจอง
อนุโมทนาบุญญาติโยมที่เข้ามาในงานเนาะไม่ต้องเสียสักบาทแต่มีน้ำใจทำบุญหยอดใส่ตู้เนาะเป็นตู้บุญก็บุญลูกกุศลเลย
ปูเสือปูสาดกันแล้วนะ อ่า ขาดเสียไม่ได้นะครับทุกครั้งที่ไปถ่ายนะครับผม
เป็นตู้บุญเด้ อเข้ามามาเสีย
ก็จะแวะมาชม
สตังค์
เบื้องหลังของความสนุกสนานก็คือมิกเซอร์นั่นเองนะ
ทำบุญจากใจได้คนละบาทสองบาทคนละร้อยสองร้อยแล้วแต่ตามกำลัง
เราไปดูนะครับผม
เรียบร้อยน้องใหม่
จิตของตัวเองเนาะ
ว่าคณะอีสานนครศิลป์นี่โอ้โห
เพราะว่างานนี้เราฟรีนะ
ชอชะลอ
ไม่มี
เครื่อง
ไว้
ค่าการประดับโล
เสียงพี่เขานะ
มีส่วนผสมของน้ำ
สักบาทแต่
โอ้โห
ผึ้งครับผม
มีตู้บุญให้
ซอย
ดับเงินล้านเลยนะเครื่องเสียงคอมพิวเตอร์นี่ครับผม
พี่น้องแสดงน้ำใจน้ำบ่อน้ำคลองแต่เป็นรองน้ำใจ
เบื้องหลังของความ
น้ำที่ไหนไม่สู้น้ำใจของพวกเราที่มาร่วมบุญวันนี้ได้เนาะ
สนุก ความมันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย
ดื่มแรงนี่
เอามาร่วมบุญตอนนี้
เครื่องควบคุมระบบเสียงนั่นเองนะครับผม
อ่า ทีมงานอีสานนครศรีเป็นทดสอบเสียงซื้อ
ฝาเปล่าของเครื่องดื่มก็สามารถเขียนทรงรุ่นทองคำน้องกัน
ว่าเสียงดีบ่โอ้ยสุดยอดเนาะ
อันนี้เอ็มร้อยห้าสิบก็มา
นี่แค่ทดสอบ
ง่ายๆ
ด้วยนะ
นะกำแพงอาจจะ
ครับพ่อแม่พี่น้องจ๋า เขียน
อ๋อ
พัง
ชื่อนามสกุลและเบอร์
เพราะว่า
เออเสียงดี
โทรศัพท์เสร็จแล้วพับ
อีสานนคร
อีหลี
กระดาษใส่
ศิลป์นี่จะ
อ่าพี่
ฝา
เกี่ยวกับ
น้องที่เดิน
แล้วเอามาส่งกับ
เอ็มร้อย
ทางมา
ทีมงานได้
ห้า
เนาะ
เลย
สิบนะ
ญาติโยมมาร่วมบุญ
แวะเวียนกันเข้ามาได้เลย
อันนี้เนี่ยอะไรเอ่ย
ใครที่มาทำบุญพระป่า
พ่อแม่พี่น้อง
ฟาร์มแคร์นะ
ลอยฟ้า ถูกรางวัลลอตเตอรี่ทุกคนเด้อ
ฟาร์มแคร์นั่นจะเป็น
ผู้ใดบ่มาทำก็ขอให้ถูกรางวัลที่หกอยู่กับประเทศลาวเลย
ยาง ยาราอะไร ยาราโบอ๋อเป็นอ่าเป็นปุ๋ยนะ
อ่า เด้อมาเด้อ อนุโมทนาบุญกับหน้าคุณพี่คนสวย
อ๋อ ก็จะเป็น อ่า
นางสาวเอาหมอลำเปารัศมี
เขาเรียกว่า ห้างร้างของเอกชนมาออกบูธกันนะครับผม
มะ
โอ้โหมีบูธแอร์ด้วยนะ
นีนกนอเด็กชายเตกินมณีนกหมอลำอีสานนครศรี
อ่า มีแถมพัดให้ด้วยนะ อ่าใครร้อนนะมาเอาพัดได้ที่ไดกิน
สามร้อยบาทโอ้ยมาแล้วเป็นนางเอกหมอลำอีหลีเลยเนาะ
ไดกินนะครับไดกินกินจริงๆนะครับผม
เป็นทีมงานหมอลำอีสานนครศรีมา
ไดกินแอร์นะครับแจกฟรีนะครับ
ทำบุญพระป่าลอยฟ้าสาธุขอให้มีงานสมุสมุเด้อมีโอกาสอาตมาภาพจะจ้างไปแสดงอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะ
อ่ะ โอเคนะครับก็เป็นบรรยากาศใน
โอ้ยบริสารนครศรีนางเอกสาวหมอลำคนสวยเปารัศมี
ช่วงค่ำคืนนี้นะเป็นงานเฉลิมฉลองพระธาตุนี่เองนะครับผม
นี่เป็นเป็นตัวแทน
งานเฉลิมฉลองวัดพระธาตุนั่นเอง
เป็นหัวหน้ามาทำบุญทอดพระปลาลอยฟ้าสา
เจดีย์เขาเรียกว่าเจดีย์นะครับเจดีย์อะไรเอ่ยผมจำไม่ได้แล้วนะ
ธุขอมีเงินสามหมื่นล้านสามพันล้าน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตั้งวงคณะ
นี่ไงครับผม
หมอลำเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยเด้อ
เจดีย์ฉลองสมโภชเจดีย์ พุทธชยันตีศรีสุพรรณ
อีสานนครศรีกำลังโด่งดังตอนนี้
นะครับ
ได้ top ten เลยเด้อ top ten ของเพื่อนนี่คณะหมอลำอนุโมทนาบุญกับทีมงานอีสานนครศรีทุกทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลผ้าป่าลอยฟ้า
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ก่อนนะครับ
ฉลองเจดีย์
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม
พุทธชยันตีศรีสุพรรณนะผู้ชมนะสาธุอนุโมทนาบุญ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
กับพี่น้องชุมชนของเราที่มาร่วมบุญร่วมกุศล